หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสามครับ
ตอนนี้เลยหนักซ้ายเลย
โอเคค้างไว้นะ
สวัสดีค่ะ ขณะนี้คณะใหญ่ของชมรมสื่อมวลชนส่งเสริมการท่องเที่ยว เรายืนอยู่ที่หน้าพ่อขุนงำเมืองกวานพะเยานะคะ อยู่ริมกวานพะเยาค่ะ คณะของเราพากันมาเที่ยว เอ่อ จังหวัดพะเยานะคะ รวมคณะใหญ่ทั้งหมดประมาณ แปดสิบ คนนะคะ เดินทางโดยรถไฟมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ และก็วันนี้เราก็จะเอ่อมีเวลาทั้งหมดรวมกัน สี่ วันอยู่ในจังหวัดพะเยานะคะ เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์พื้นที่ท่องเที่ยว วัฒนธรรมประเพณีวิถีชุมชนของจังหวัดพะเยาค่ะ คณะของเราเป็นคณะเอ่อสื่อมวลชนและคณะนักท่องเที่ยววัยเก๋านะคะ อาวุโสล้วนๆค่ะนะคะ เราจะเอ่อนำสิ่งดีๆที่มีอยู่ในจังหวัดพะเยานะคะนำเสนอให้ท่านผู้ชมเป็นระยะระยะจนกว่าจะจบทริปการเดินทางค่ะ ขอบคุณค่ะ
นมประนมสิยอดถวยลวยลังเลิงเกิงกำกระหม่อม ข้าสิยอดวงมาลาวดีพร้อมค้อมดวงจิตขอนอบน้อมวาจารผ่องใส เครื่องบูชาน้อมสมมาวันทาวายสรยันนาไกรแพทย์กองพระสุธา มาลาดวงกลิ่นหอมเถิดไทยบรมจอมณีแก้วนาครา ขอวอนว่า ด้วยศรัทธาศิราการกรมวันทาบารมีได้เลิศล้ำทรงสง่างามล้ำองค์พ่อผู้ดำแสนสิริจันทรา บารมีองค์พญานาคราชข้านกเกิงเกษาสัทธาสีน้อมถวายอิทธิฤทธิ์ท่านบันดาลทรงชัยศีลธรรมอันผ่องใสน้อมตั้งพระพุทธา บูชาสาธุการน้อมพรคติยาองค์บวรแสนสิริจันทรา ทรงสถิตวิมานเก